อันนี้ใช่เซ็นเซอร์กันขโมยหรือเปล่า โอเค วันนี้นะคะเมจิมี mission ใหม่นะคะมาที่ออฟฟิศของพี่เจี๊ยบโสภิตนภา เพราะว่าวันนี้เมจิได้รับ mission มาจากพี่เจี๊ยบโสภิตนภานะคะว่าเขาต้องการที่จะให้พนักงานของเขาเนี่ยที่นั่งทำงานทั้งวันนะคะอยู่กับการเซลล์ออนไลน์อะไรต่างๆ แล้วสุดท้ายนะคะทุกคนก็กลายเป็นออฟฟิศซินโดรมแต่ว่าก่อนอื่นนะเดี๋ยวเราเข้ามาดูนะตอนนี้เรามาถึงที่ออฟฟิศแล้วพี่เจี๊ยบน่าจะอยู่ด้านบนเราไปพูดคุยกันหน่อยดีกว่าเพราะว่ายังไงรู้ไหมไม่ได้เจอกันนานมากเรามาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันดีกว่าปะ เฉพาะพนักงานเท่านั้นเนี่ยแหละเราจะแฝงตัวเข้าไป โอเคเข้ามาโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตด้วยเก๋เก๋เก๋พี่เจี๊ยบอยู่ไหน บันไดนี้ใช่ไหม
ขึ้นไปได้เลย
เอาละเสร็จแน่พนักงานวันนี้
ค่ะ
จะเอ็กซ์ไซส์ให้ร้องขอชีวิตเลยทีเดียวโอเคเปิดประตูเข้าไปบันได ค่อยๆลงขึ้นไปยังไม่ยินพี่แมว เธอสองคนก็เบาๆสิแต่กล้องนี่แหละดังสุดเลย อุตส่าห์เงียบๆอันนี้ใช่เซ็นเซอร์กันขโมยหรือเปล่า ก็ไม่รู้ได้ยินเสียงได้ยินเสียงแล้วได้ยินเสียงขวามือ ปิดประตูปิดประตูปิดประตู
คุณแม่จี
ไม่มีสิทธิ์เจอเลยสวัสดีค่ะ
ตอนแรกไม่ได้จะมาวันนี้อ่ะ
คือเวลาเมจิอาจจะดูผิด เขาก็โอ้โหพี่
สวัสดีค่ะ แอบมาใช่ไหมเนี่ย
แอบมาคืออย่างนี้เขาก็งงๆอยู่ว่าเยยนี่ใคร
ใช่ไหม
มาทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
คือจริงๆเราแอบบอกพนักงานไปนิดหน่อยว่าจะมีเมจิมาแต่ไม่ได้รู้วันไม่ได้บอกวันอะไรว่าวันไหนเนาะ
เยี่ยมมากอย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวจะให้ออกกำลังกายแบบร้องขอชีวิตเลยทีเดียว
จริงเหรอ
<laughs> โอเคพี่เจี๊ยบเอางี้เราไม่ได้เจอกันนานมากเมจิติดตามผลงานพี่เจี๊ยบตลอดคือเขาเรียกว่าไม่เปลี่ยนไปเลย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ความขยันขันแข็งความ hyper ความสวยทุกอย่างอย่าง freeze ไว้คงที่พี่เจี๊ยบตอนนี้ทั้งเลี้ยงลูกงานก็ทำลูกก็โตสินค้าออนไลน์โอ้โหโคตรเยอะมากๆเลยอ่ะพี่เจี๊ยบ
สนุกค่ะมีความสุขมากค่ะ
สนุกใช่ไหมเดี๋ยวเรามานั่งคุยกันว่าแบบแบ่งเวลายังไงแล้วเรื่องสุขภาพดูแลตัวเองดูแลยังไงด้วยดีไหม
ได้เลย
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราเมากันเอาอยากรู้ว่า สมมติวันที่โคตร busy เลยในเรียงตารางตั้งแต่ตื่นนอนจนถึงนอนให้ฟังหน่อย
ค่ะ คือต้องบอกว่าเราอ่ะเป็นคนที่จัดแจงกับความ busy ได้ดีมาตลอดชีวิตเพราะว่าชีวิตคือ busy ตลอดแล้วก็จะไม่รู้สึกว่ามันไม่ busy
อ่าอ่าอ่า
เพราะว่าเราอยู่ใน position ที่พอเราอายุ 44 นะคะต้องย้ำนะเราอยู่ใน position ที่เราจัดเองได้
อืม
เริ่มต้นค่ะดิฉันเนี่ยตื่น 9 โมงเช้า
อืม
นอนประมาณเที่ยงคืนครึ่งถึงตีหนึ่งเจี๊ยบก็จะเปลี่ยนชุดออกกำลังกายเลยเอาตรงนะใส่ชุดออกกำลังกายเลยเจี๊ยบจะเป็นคนที่ไม่ได้ออกกำลังกายเป็นชั่วโมงชั่วโมงแต่จะออกเฉพาะจุดถ้ามีเวลาน้อย
อืมอืม ค่ะ อืม อืม
เจี๊ยบก็จะรู้ท่าของตัวเองบางทีอยู่ในห้องตู้เสื้อผ้าเนี่ย
ค่ะ
ก็จะ squat
อืม
50 ทีวิดพื้นกระโดดตบอยู่กับที่อะไรเงี้ยสำหรับเจี๊ยบเนี่ยแป๊บเดียวก็ได้
อืม อ่า
หลังจากนั้นก็จะลงมาทานอาหารเช้าแล้วก็จะตอบไลน์ตอบอีเมล
อาหารทานอะไรคนอยากรู้ละ
ชอบกินกล้วย
กล้วยกล้วยอะไรกล้วยต้มกล้วยนึ่ง banana pancake เลย
กล้วยเลยค่ะกล้วยหอมอย่างเงี้ย
กล้วยแค่เป็นแบบสดๆเลย
กินกล้วยหอมสองสามลูกแล้วก็บางทีก็ทานขนมปัง
อืม อือหือ
เป็นคนชอบทานขนมปังมากก็จะเป็นแบบครัวซอง
อืมอืม
ใส่นู่นใส่นี่จะไม่ได้ทานอะไรที่ผอมมีอาหารเสริมที่ทำอยู่ทานอะไรเงี้ยก็แค่นี้เลยแล้วก็เจี๊ยบจะใช้เวลาในช่วงประมาณ9โมงถึงประมาณ11โมงกว่าๆเนี่ยทำทั้งออกกำลังกายบางทีเนี่ยยืนตอบไลน์ไปด้วยนะ
อือหือ อ่าอ่าอ่าไหนทำไงอ่ะไลน์ไลน์อ่ะ
ตื่นเช้ามาก็จะแบบ ก็จะ squat ไปด้วยคือเจี๊ยบจะเป็นคนที่แบบทำอะไรอยู่กับที่เนี่ยหรือบางที
อ่า คือเป็นคน multitask นั่นเอง
วิ่งวิ่งวิ่งอยู่กับที่คือ
อ่า
เจี๊ยบมีความรู้สึกว่าการออกกำลังกายมันไม่ต้อง put in effort มาก มันไม่ใช่แบบฉันต้องเปลี่ยนชุดออกไปข้างนอกทำอะไรคือเมื่อเรารู้ท่าแล้ว
อ่าฮะอ่า ค่ะค่ะ
ทำเล็กๆน้อยๆได้หมด หลังจากนั้นก็ประมาณแบบ11โมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็จะแต่งตัวแล้วก็จะไปที่ร้านก่อน
อืมอืม
ร้านเฟย์
ร้านอยู่ตรงไหนเอ่ย
ร้านอยู่ทองหล่อ13 ซึ่งก็ใกล้บ้าน
อ่าฮะไปแวะเยี่ยมได้ขายอะไรขายอะไร
ทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่กาแฟ
อ่าฮะ
ตั้งแต่แบบข้าวของสากกระเบือยันเรือรบหัวจดเท้าสวยหมดเลย
เดี๋ยวเราจะแวะไปนะ
ค่ะที่ร้านปุ๊บแล้วก็จิ๊บก็จะเข้าออฟฟิศคือบ้านร้านและออฟฟิศมันเป็นสามเหลี่ยมกันทุกอย่างภายใน2
อืมอืม
นาทีถึงหมด
ค่ะ
เจี๊ยบเนี่ยทานข้าวกลางวันประมาณเกือบเกือบบ่ายสองเนี่ย
ค่ะค่ะ
นะข้าวกลางวันชอบกินสุกี้แห้งมาก
สุกี้แห้งในสุกี้แห้งนั้นมีอะไร
ก็จะมีเป็นวุ้นเส้นนะคะ
อ่าอ่าคาร์โบไฮเดรตผักไฟเบอร์อ่าฮะ
มีผักใบเขียว แล้วก็จะมีไก่
ไก่ก็คือโปรตีนอ่า
ใช่ค่ะแล้วชอบน้ำจิ้มสุกี้มาก
น้ำจิ้มสุกี้ก็มีความหวานแบบให้ happy life หน่อยอ่าฮะ
ใช่เป็นคนชอบถ้าไปกินอะไรอ้วนๆมาเยอะ กินพิซซ่า กินแฮมเบอร์เกอร์อะไรมาเยอะใน weekend
อืมอืมอืม
จะกินสุกี้แห้งแบบเช้ากลางวันเย็นได้เลยค่ะ
อืม
หรือถ้าเราทานอะไร clean มาเยอะๆ ไก่ทอดก็กินนะแต่กินชอบกินส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่าง
อืมอืม อ๋ออันนี้ครบเลย
เป็นอาหารกลางวัน
อ่าฮะเป็นสูตรของเขาเรียกว่าไฟเบอร์นะข้าวเหนียวก็เป็นคาร์โบไฮเดรตเนาะไก่ย่างก็เป็นโปรตีนยังอยู่ใน key ยัง keep อยู่ใน key อยู่อ่าฮะ
ใช่ถ้าสมมติว่าอยากจะแบบอยู่ในความไม่อ้วนเนี่ย
อืมอืม
ส้มตำข้าวเหนียวไก่ย่าง
อืม
หรือข้าวกะเพราเต้าหู้กะเพราไก่ไข่ดาวอย่างเงี้ย
อืม ค่ะค่ะ
แล้วก็ใช้แบบข้าวไรซ์เบอร์รี่หน่อยอะไรเงี้ยอร่อยเห็นไหม
อืมอืม อร่อยชีวิตมันดูง่ายมากเลยงานของพี่เจี๊ยบคือมันอยู่ในเนี้ยคืออยู่ที่ไหนทำได้หมด
อร่อย ใช่ ใช่ อยู่ในมือถือค่ะค่ะเราเป็นเน็ตไอดอลนะคะเราขายของเกี่ยวกับความงาม
<laughs> อืม ค่ะค่ะ
วันนี้น้องๆมีอะไรเขาก็จะวางให้เพียบเลยแล้วก็เอาเนี่ย
อ่า
ขาตั้งมาแล้วก็จะขายของวันนี้ค่ะแต่งหน้าอะไรเรียบร้อย2
อืม
โมงบ่าย3 โมงเงี้ยค่ะคุณสามีก็จะส่งเมนูมาแล้ว
อืมนี่ดูแลสามีด้วยนะอืม
ต้องดูแลเพราะว่าเขาชอบให้เราพี่เบียร์ชอบมากถ้ากลับมาแล้วเรายืนทำกับข้าวอยู่
อ๋อ
ก็จะต้องแบบแบ่งเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือบางทีก็จะประชุมออนไลน์ซูมนั่นซูมนี่
อืมอืมค่ะ
ระหว่างนั่งรถไปก็ซูมงานอะไรไปได้เรื่อยๆก็ไปซูเปอร์
อืม
เหมือนไม่ยุ่งเลยตอนอยู่ซูเปอร์นี่เหมือนไม่ได้ทำงานอะไรเนาะบางทีต้องจอดรถเข็นแล้วทำงานไปด้วยยืนอยู่20
อืมอืม
นาทีนิ่งๆอยู่ตรงแบบ row ที่แบบซื้อของอะไรเงี้ยที่บ้านจะกินข้าวเย็นนะคะประมาณ5:30เจี๊ยบเนี่ยเห็นยุ่งแบบนี้นะคะเจี๊ยบไม่ค่อยออกงานอะไรนะจะอยู่ที่บ้านค่อนข้างเยอะ
เออ อืม แล้วมันเกิดอะไรขึ้นเหมือนมีดีเหมือนฟังดูแล้วมันเพลินมากเลยข้อเสียคืออะไรเอ่ย
คือ ข้อเสียคือชีวิตของเจี๊ยบสังเกตไหมคะ
อ่ะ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 
เป็นคนกระดูกตรงนี้โกงเห็นไหมของเมจิมันจะเปิดออก
ใช่ ใช่มันจะเป็นด้านข้างอ่ะเดี๋ยววันนี้จะนั่งวิเคราะห์ให้ดู
นี่ให้ดูเลย ดู
โอเคในพี่เจี๊ยบลอง
คือ
relax relax
สมมติไม่รีแลกซ์นะทุกวัน
อ่า อ่าอ่า
นี่คือท่าเจี๊ยบ
<laughs> ถูกต้องเลยนี่คือโครงสร้างของมนุษย์ออฟฟิศซินโดรมเป็นเรื่องปกติมากๆอ่า
ผิดนี่คือท่าที่ผิด
ใช่
ใครจะนั่งแบบนี้
ถูกต้อง
ถูกไหมถ้าตอบไลน์แบบนี้ได้คงดี
ค่ะ <laughs> ทีนี้ปัญหาก็คือมันจะขึ้นคอถูกไหมคะ
นี่ค่ะนี่ค่ะ
ขึ้นคออ่ะโอเคอันนี้เป็นประเด็นที่ดีเลยเพราะว่าเคสของพี่เจี๊ยบเนี่ย
เห็นไหม
ทุกคนเป็นเมจิเองก็เป็นบางครั้งเมจิก็เลยวันนี้เลยอยากจะแชร์ว่าเอ๊ะไอสิ่งที่เป็นเนี่ยเคยไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าก็นั่งหลังตรงๆเออก็ตรงแล้วสักแป๊บแล้วเป็นไงฮะ
ค่ะ
<laughs> มันหุบกลับเป็นเห็ดเข้ามาที่เดิมแล้วหลังจากนั้นเมจิก็เลยไปเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างโครงสร้างร่างกายระบบประสาทมันเลยบอกว่ามันไม่ใช่การบังคับตัวเองแต่ความเป็นจริงแล้วเนี่ยเราก็เลยจะต้องมีท่าที่เหมือนอย่างนี้ค่ะเขาสอนมาว่าสมมติว่าเราพี่เจี๊ยบลองนึกดูนะว่าเวลาพี่เจี๊ยบนั่งอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
จริงๆแล้วพี่เจี๊ยบจะมีเขาเรียกว่าขอโทษนะคะช่วงเนี้ยที่ strong มากเพราะว่าอะไรมันเกิดการเขาเรียก
ใช่
contraction มันเลยทำให้ร่างกายของเรามันไปฝังไปอยู่ในโซนของที่มัน strong ที่สุด
อืม
วิธีแก้คือเราไม่ต้องไปบังคับให้ร่างกายเราทั้งนั่งหลังตรงแต่เดี๋ยวถ้าเกิดเราแก้ด้วยการเรา exercise ของ upper back ตรงนี้ให้มันมีความ strong นิดนึงโดยเฉพาะโซนแถวสะบักตรงนี้
อือหือ
พอวันหนึ่งมัน strong กว่าด้านหน้ามันจะกลับดึงเรากลับเข้าสู่ที่เดิมโดยที่เราไม่ต้อง try to be และมันก็จะเป็นโครงสร้างแบบธรรมชาติคือไม่ใช่แบบเฮ้ยดูงี้
เดินอย่างเงี้ยไม่ใช่เดิน
แต่มันก็จะตรงแบบ smooth smooth แบบเป็นมนุษย์ที่ไม่ใช่ robot แต่ว่าเมจิไม่อยากให้พี่เจี๊ยบทำคนเดียว
เฮ้ยนี่จะขอเล่านะ
ค่ะอะไรอะไรเมา
ชีวิตของพวกเจี๊ยบเนี่ยเราเป็นมนุษย์ออนไลน์
พนักงาน อืม ค่ะค่ะ
เราทำงานออนไลน์เราตอบไลน์แอดอะไรค่อนข้างเยอะ
อืมอืม
เชื่อไหมเวลาเอาหมอนวดมาเนี่ยเหมือนของขวัญจากพระเจ้าเลย
อืม เขาดีใจมา
เขาแทบ คือจะเอาหมอนวดมาต้องแบบอาทิตย์ละครั้งเลยนะคะ
อืมอืม อืม
หมอนวดมานี่เขาต้องต่อคิวคนละ15 นาทีเพราะว่ามันปวดมาก
อืม
ของเจี๊ยบเนี่ยจะมีข้อดีคือพี่เบียร์เขาเห็นปัญหาเขาเลยซื้อไอ้ที่เป็นที่ดึงให้
แบบ stretching อ่า
แต่ยังมีคนอีกมากมายที่อยู่ที่ออฟฟิศ
อือฮึ
ไม่ใช่แค่ออฟฟิศเจี๊ยบออฟฟิศแบบทั้งหมดอ่ะเขาไม่มีที่ดึงแบบนี้เขาต้องทำยังไง
อ่า โอเคได้เดี๋ยววันนี้ละจัดให้
นะเราแบบอยากให้ช่วยอ่ะ
จัดให้แต่ว่าเขาไม่รู้ใช่ไหมว่าวันนี้เมจิจะมาทำอะไรใช่ไหม
ไม่รู้
ได้เลยเดี๋ยววันนี้เราจะไปอาละวาดให้หนักพี่พร้อมเนี่ยแต่ว่าพี่เจี๊ยบต้องทำด้วยนะ
ทำด้วยค่ะทำด้วยทำด้วย
ใช่วันนี้มันอาจจะมีความเปิ่นบ้าระบอบ้าบออะไรก็ปล่อยมันไปเพราะวันนี้เรามันเน้นถึงความแบบสนุกสนานกันดีไหม
ปล่อยมันไป ใช่แล้วก็อยากจะบอกทุกคนเลยนะว่าให้ทำตามด้วยนะเพราะบางทีเจี๊ยบคิดท่าไม่ออกจะเปิด
ว่า
IG เขาแล้วเจี๊ยบก็ทำตามเขาเนี่ย คือมันเหมือนแบบเราเอาวิดีโอนี้ไป play ซ้ำแล้วซ้ำเล่าได้เลยแล้วเราก็แบบอยู่ออฟฟิศก็ทำตามไปเลย
อ่าอ่า โอเคได้เลยแล้วก็ที่สำคัญก็คือเราให้พนักงานกลุ่มทำร่วมกันมันก็จะเกิดความสนุกสนานด้วย
โอเค
เราไป
ไปเนาะถอดรองเท้าก่อน
เราไปสร้างความตกกระใจกับเขาดีกว่าพร้อมแล้วอุ้ยจะรุดเก้าอี้
ล้ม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 
อ่ะเดี๋ยวพี่เจี๊ยบเป็นคนนำทีม แล้วพี่เจี๊ยบก็แบบนี้นะเจี๊ยบ ทุกคนหยุดเดี๋ยวนี้เปิดไปก่อน
ทุกคน ทุกคนมาที่นี่หน่อย
ทุกคนหยุดเดี๋ยวนี้
สวัสดีคุณเมจิหน่อยค่ะ
วันนี้นะคะเป็น mission ที่พี่เจี๊ยบประชุมกันว่าจะเรียกเมจิมาหาทุกคนเพื่อที่จะลงโทษในฐานะที่ไม่ค่อยเคลื่อนไหวร่างกายทุกคนพร้อมไม่พร้อม
พร้อมนะเดี๋ยวจะไปตามมาอีกจะไปตามมาอีก
โอเค รู้สึกว่าคนที่ตื่นเต้นที่สุดคือเจ้านายของพวกคุณนี่แหละค่ะ โอเควันนี้นะคะพี่ได้รับโจทย์มาว่าทุกคนทำงานกันหนักเกินไปขยันเกินเหตุนี่คือข้อหาที่วันนี้ทุกคนจะต้องโดนลงโทษ
เต้นค่ะสายเต้น อันนี้มนุษย์แพ็คของนะคะ
มนุษย์แพ็คของนะคะ โอ้โหมาเลยสิ่งแรกเลยนะอยากจะให้ทุกคนรู้สึกถึงการเขาเรียกว่าขยับร่างกายเคลื่อนไหวกันก่อนเพราะสิ่งสำคัญที่สุดคือว่าพี่เมจิอยากจะบอกงี้ก่อนว่าการที่เราเป็นโรคออฟฟิศซินโดรมไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไม่ทำงาน ท่าแรกนะคะเราจะเรียกว่า table push up นะ table push up table push up คืออะไรทีนี้ถอยขาลงไปให้ความรู้สึกนะคะว่าน้ำหนักเนี่ยมันอยู่ที่มือเราทั้งตัวเลยหลังจากนั้นนะคะเขม่าพุงนะคะหุบนมตัวเองเข้าไปหุบเข้าไปหลังจากนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเวลาเรา push up ในยิมเราจะทำแค่ กดแล้วดันขึ้นมาอย่างนี้ถูกไหมแต่คิวของการสร้างเขาเรียกว่าปัญหาก็คือเราจะต้องสร้างกล้ามเนื้อด้านหลังเดี๋ยวพี่เจี๊ยบหันหลังให้กล้องดูหน่อยนะคะ ปัญหาที่พวกเราเป็นก็คือลักษณะ ไหล่ห่อเพราะการทำงานเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือเราต้องสร้างกล้ามเนื้อตรงนี้ให้มันมีความแข็งแรงขึ้นแข็งแรงด้วยการที่เราจะต้องออกแรงให้กล้ามเนื้อตรงนี้มันเกิดแรงกดด้วยการเขาเรียกว่าเมื่อเวลาเรา push up ไปให้เราโฮไว้สักประมาณ3วิ
เอาละเว้
พอเราโฮไว้3วิแล้วเราก็ค่อยหายใจเข้าแล้วก็ออกแล้วก็ดันขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวพี่เมจิจะทำให้ดูก่อนนะ
ย ดูทุกคน
เด้อทุกคนก่อนนะหายใจเข้าหุบนมหุบทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ลงไปออกแรงให้รู้สึกมันมีแรงอยู่ตรงแถวสะบักนะคะ3วิ3วิหลังจากนั้นใช้แรงดันขึ้นมาเขาเรียกว่านับหนึ่งเราจะไม่ใช่แนวอย่างนี้นับหนึ่งอันนี้เขาเรียกว่าแนวแบบฟิตเนสแต่วันนี้เราจะมาสร้างพอเวลาดันอย่างนี้ปุ๊บอ่ะเดี๋ยวพี่เจี๊ยบลองดูนะคะอ่ะหุบหุบไว้แล้วดันหายใจไว้อ่ะจะรู้สึกพี่เจี๊ยบรู้สึกไหมมีแรงกล้ามเนื้อมัดนี้นะคะตรงนี้แหละเมื่อมันทำงานปุ๊บตรงนี้ร่างกล้ามเนื้อมันเริ่มเขาเรียกว่าเห็นไหมหัวไหล่มันเริ่มเปิดออกหลังจากนั้นดันขึ้นมาเซต พักนะคะหลังจากนั้น
1 2 3
ตอนที่พี่เจี๊ยบวางไปจะรู้สึกถึงการ contraction ของ muscle group นี้นี่คือการเขาเรียกว่าปลุกให้มันตื่นหลังจากที่มันหลับไหลไปนานอ่ะพร้อมไม่พร้อม
พร้อมไหมคะ
เดี๋ยวนะสิ่งที่พี่ไม่อยากเห็นคือท่านี้นะโอเค เพราะฉะนั้นให้จินตนาการนะคะกล้ามเนื้อคอกล้ามเนื้อหลังเป็นไม้กระดานอยู่ในแนวเดียวกันไม่แอนเกินไปหรือไม่ก้มเกินไปให้รู้สึกว่ากล้ามเนื้อคอกับหลังคือแนวเดียวกันนะคะคิวตัวเองดีๆเราจะไม่ใช้สายตาเราจะใช้ความรู้สึกอ่ะพร้อมแล้วกดลงไป1 2 3หุบศอกค่ะหุบศอกโอเคนับสิ 2 3ดันขึ้นมาเราต้องคิวตัวเองครั้งที่ต่อไปอันมาครั้งที่3 4มันจะเริ่มดีขึ้นอ่ะไปต่อเลยค่ะ อึ๊บหุบศอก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 ไว้ถูกต้องสวยมากสวยมาก
1 2 3
ด้าน ตอนนี้เรายังไม่รู้สึกถึงอะไรของมันหรอกแต่ประเด็นของมันก็คือว่าถ้าเราทำบ่อยๆเราจะมีกล้ามเนื้อหลังสะบักที่แข็งแรงขึ้นแล้วมันก็จะส่งผลทำให้ธรรมชาติร่างกายของเราเปิดโดยที่เราไม่ต้องบังคับธรรมชาติร่างกายตรงไหนแข็งแรงสุดมันจะไปอยู่ในตำแหน่งนั้นแต่ตอนนี้พวกเรากำลังอยู่ในเบ้าหลอมแบบนี้พอคนบอกว่าให้นั่งเปิดไหล่แล้วสักแป๊บนึงเป็นไงฮะอีก5 นาที มันจะหุบกลับมาที่เดิมประเด็นคือไม่เราต้องสร้างความแข็งแรงถ้าต่อไปคือ
เดี๋ยวนะคะ
ขา
ต้องทำส่งการบ้านจะทุกวันนะ วันละแค่5 ครั้ง
อันนี้เขาเรียก
และส่งไลน์มาให้เธอด้วยนะ
มีประกายไฟเป็น
ทุกคนไม่
backdrop อยู่ข้างหลัง
อันนี้ถือเป็นของขวัญปีใหม่ที่พี่ให้เลยนะพาคุณเมจิมาเนี่ยเพราะอันนี้มันเป็นสุขภาพที่ยั่งยืน
เป็นไง
ส่งงานตอนเช้านะคะ โอเคไหมคะโอเคค่ะ
เยี่ยมมากต่อมาท่าต่อไปเขาเรียกว่าท่าเขาเรียกว่าคือเปิดจักแร้เราต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาเราทำงานเห็นไหม movement เราจะอยู่ตรงนี้หมดเลยถูกไหมเอ่ยมีใครทำงานแบบนี้มั้งคะ มีใครเอาคอมขึ้นไปคีย์ตรงนี้บ้างไม่มีถูกไหมเลยเคยสังเกตไหมชีวิตประจำวันพวกเราอ่ะเราเคยมีกิจวัตรอะไรที่มันอยู่ตรงนี้ปะ ถ้าเราจะไม่เอื้อมไปหยิบของหรือว่ายกมือถามซึ่งมันเป็น moment ที่แป๊บเดียวมากๆเพราะฉะนั้น life ของเรามันจะอยู่ motion นี้ทั้งหมดตลอดเวลาตลอดชีวิตของเราสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือมันเลยทำให้เส้นตรงนี้เกิดอาการตึงพอมันตึงเสร็จนะคะมันจะขึ้นไปหัวไหล่พอขึ้นหัวไหล่เสร็จมันจะลามไปที่คอพอมาลามที่คอเสร็จมันจะขึ้นไปที่ขมับแล้วสุดท้ายเราก็จะไปหมอบอกว่าหมอคะหนูเครียดเจี๊ยบใช้งานหนูหนักจนหนูเป็นไมเกรนอ่ะสรุปไปโทษเจ้านายอีก <laughs> เราต้องสร้าง motion ด้วยการเปิดอ่ะทีนี้คิวกันดีๆดูพี่เมจินะโอเคประสานมือขึ้นมานะคะเราเริ่มจากข้างไหนก่อนก็ได้อ่ะเลือกข้างหนึ่งของตัวเองขึ้นมาที่รู้สึกว่าตึงที่สุดที่ตึงที่สุด
ตึงสุดเลยอ่ะ
ยกเว้นหูใช่ไหมคะ <laughs> อ่ะ
เดี๋ยวถ้าใหม่5 ปีนี่หูตึงแล้วนะ
โอเค เราเลือกข้างที่ตึงที่สุดหลังจากนั้นงอลงในลักษณะแบบนี้หลังจากนั้นเอาข้างที่ตึงน้อยนะคะให้ข้างที่ตึงมากจับข้างไหนตึงมากเป็นตัวจับข้างที่ตึงน้อยจับไว้นะหลังจากนั้นนะคิวตัวเองด้วยการพยายามจะดึงข้างที่ตึงที่สุด ออกไปออกแรงทั้งคู่เลยค่ะออกแรงทั้งคู่เลย ออกแรงทั้งคู่ออกแรงทั้งคู่ด้วยการที่พยายามจะเอาข้างนี้
หายใจด้วย
ข้างที่ตึงที่สุดจะอยู่ด้านหลังนะโอเคคิวกันดีๆนะข้างที่ตึงที่สุดอยู่ข้างหลังดูดีๆนะคะเดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบเป็นแบบละกันพี่เจี๊ยบหันหลังให้กล้องครับโอเคเอาข้างที่สุดมาแล้วอยู่ด้านหลังถูกต้องด้วยการงัดกันไว้งัดกันไว้แล้วเราจะให้มีแรงในการกดอยู่ตรงนี้ นี่คือเขาเรียกว่าเส้นที่มันเชื่อมโยงกับหัวไหล่นะคะความรู้สึกคือเราจะต้องดึงข้างนี้นะ ด้วยการใช้ตัวข้างที่อยู่ด้านหน้าเนี่ยผลัก เห็นไหมคะแล้วเราจะรู้สึกว่าแรงที่มันบีบเค้นเนี่ยแหละต้องออกแรงด้วยนะไม่ใช่ประสานจับกันอย่างเดียวนะออกแรงด้วยดึงค่ะดึงงัดกันเข้าไป งัดมันเหมือนเกิดการต่อสู้ระหว่างสองมือนี้อยู่ตลอดเวลานะคะไม่ใช่ลักษณะแบบนี้นะเราไม่ใช่โยกนะคะออกแรงออกแรงดึงโดยที่ฝ่ามือทั้งสองอันยังอยู่ที่กลางกระหม่อมอยู่ไม่มีการโยกไปโยกมาไหนทุกคนออกแรงให้สั่นเลยดึงให้สั่น อันนี้เขาเรียกองค์ลงนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าองค์ลงนะคะใครรู้สึกตรงนี้บ้างพยักหน้า พยักหน้านะเขาเรียกว่าใต้ตรงนี้เขาเรียกว่าตรงเขาเรียกว่าตัวส่วนที่มันดึงตรงหัวไหล่ของเรานะ โอเครู้สึก feel ไหมไหนใคร feel พยักหน้าค่ะ
อ่ะดีอ่ะ
feel นะต่อมาย้ายข้างเอาข้างที่ตึงน้อยไปอยู่ด้านหลัง แล้วก็เอาข้างที่ตึงสลับมาอยู่ด้านหน้าหลังจากนั้นคิวตัวเองดีๆแล้วเกิดการดึงมีการต่อสู้กันระหว่างฝ่ามือของเราตรงกลางกระหม่อมศีรษะ ดึงกันไปดึงกันไปให้มันต่อสู้กันหายใจค่ะหายใจไม่เกร็งนะคะไม่ห่อคอไม่ห่อคอนะกดคอลงเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีอาการบีบเค้นตรงนี้นะคะจริงๆแล้วปัญหามันเกิดจากตรงนี้นะ
ดี
ดีไหม feeling มา
ดีมากนี่คือ นึกว่าไปวิ่งมา ดีเลยใช่ไหมยืดแล้วเลือดมันเมื่อกี้เลือดมันวืดอ่ะ
นะคะ ถูกต้อง
เลือดมันไหลเวียนเลยอ่ะ
ต่อมานะคะอันนี้เขาเรียกว่าสร้างความสัมพันธ์ในออฟฟิศในใครเกลียดกันจับคู่กันเลยค่ะเดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะได้รู้ละเฮ้ยดูพี่เจี๊ยบดูใครเกลียดกันอยู่ใครเกลียดกันอยู่ใครเกลียดกันอยู่ล้อเล่นล้อเล่นจับคู่กันจับคู่กัน
ไม่ได้เลยอ่ะ
จับคู่กันไหนใครไม่มีเพื่อนคบเราจะได้รู้กันนะตอนนี้แหละ หันหลังให้กับกล้องนะพี่เจี๊ยบขยับไปข้างหน้านิดนึงค่ะเดี๋ยวจะให้ทุกคนลองทำดูเขาเรียกว่าสร้างความสัมพันธ์ให้กับเพื่อนร่วมงานนะจ๊ะฟังดูเซ็กซี่ไหม <laughs> พี่เจี๊ยบประสานมือไว้ตรงศีรษะค่ะโอเคเยี่ยมมากนะคะหลังจากนั้นนะคะเพื่อนอีกคนนะคะวางเท้าเพื่อที่จะคิว หัวเข่านะ คิวหัวเข่านะคะคิวหัวเข่าดีๆนะหัวเข่าตำแหน่งไหนเราก็บอกว่าพี่เจี๊ยบเมื่อยตรงไหนสุดตรงนี้ถูกไหมคะ
ค่ะ
ถูกนะวิธีการระวางตำแหน่งเข่าไว้นะคะซึ่งถ้าเกิดเราช่วยกันได้มันจะดีมากเลยหลังจากนั้นเราเอามือกดสิ่งที่ห้ามทำคือกระชากเพื่อนอย่างนี้เพราะว่าอะไรถ้ากระชากปุ๊บบางทีเส้นเขายังตึงอยู่เขาอาจจะมีโอกาสเส้นเอ็นฉีกได้เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเราต้องค่อยๆดึงพี่เจี๊ยบหายใจเข้าครับแล้วก็หายใจออก ค่อยๆดันเข่ากับเปิดศอกค่อยๆช้าๆรอบที่หนึ่งรอบที่หนึ่งรอบที่หนึ่ง ทีนี้ขอข้อที่สองค่ะ พี่เจี๊ยบเจ็บตรงไหนบ้าง
นี่หน้าแดงเห็นไหม
ขอรอบที่สองทีนี้รอบที่สองจะดีขึ้นพี่เจี๊ยบหายใจเข้านะทีนี้หายใจออกหายใจออกผ่อนคลายค่อยๆตาม movement ของเมจิไป movement ของเมจิไปเรื่อยๆนะคะ ไม่แอนเอลนะไม่แอนเอล
อ่าดีขึ้น
อันที่สองมันจะเริ่มคลายเพราะว่าครั้งแรกเหมือนแค่เป็นการเขาเรียกว่าเหมือน set reset ร่างกายก่อนครั้งที่สองเนี่ยมันจะรู้เหลี่ยมเราแล้วเดี๋ยวเรามาดูครั้งที่สามครั้งที่สามนะเราจะเริ่ม relax เวลาวิธีการทำคือต้องให้เพื่อนเขาเรียกว่ามีการหายใจเซตระหว่างอยู่ตลอดเวลาไม่ใช่ไปกระชากเขาแบบเหมือนกำลังจะพายเรือจ้วงจ้วงจ้วงโอเคไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูครั้งที่สามเดี๋ยวเรามาดูพี่เจี๊ยบจะรู้สึกโอเคไหมหายใจเข้าสบายๆแล้วก็หายใจออก ปู
ไปได้เยอะขึ้น
ม เห็นไหมว่า movement มันโดน extension ไปเยอะขึ้นเมื่อตรงนี้มันคลายปุ๊บนะมันจะคลายแรงกดดันที่บ่า ซึ่งมันเป็นปัญหาที่เรากดดันกันมานานมากอ่ะมาเดี๋ยวเราจะมาดูกันดูพนักงานเดี๋ยวพี่เจี๊ยบรู้คิวแล้วนะลองช่วยน้องๆด้วยละกัน นั่งเก้าอี้นี่มาเจ้าหนุ่มน้อยคนที่หล่อที่สุดมานั่งนี่
มานี่เลยมานี่มานี่
เดี๋ยวให้พี่เจี๊ยบ ช่วงนี้คุณได้คิวทองเลยนะอ่ะอิตานีมานี่ พี่เจี๊ยบคะเกลียดมันตอนไหนเนี่ยตอนช่วงเนี้ยคือลงโทษมาได้เลยนะ
ไปข้างหน้านิดนึง อาจจะไม่ง่ายนิดนึง โอเค
พี่เจี๊ยบคืออันนี้เราช่วยเขานะเราไม่ได้ทำร้ายเขานะคะ
เอามือข้างหน้านะคะ
เราต้อง โอเค
นะคะ
ลองดู
นี่นะ
หายใจด้วยนะอย่าลืมหายใจด้วย
หนึ่งสองหายใจเข้า
ฮึบหายใจออกแล้วเราไปอย่าไปเกรงนะเราต้องปล่อยร่างกายไปตาม feel เขาอย่าเกรงนะอย่าเกรงอย่าเกรง
เที่ยวเดี๋ยววันหนึ่ง
อ่ะทีนี้พี่จะปล่อยแล้วเราหายใจก่อนปล่อยก่อน
หายใจ
ขอครั้งที่สอง ทำไมหน้าแกเก่งขนาดนี้
หนึ่ง สองหายใจเข้า
หายใจสบายสบายปล่อยไปปล่อยไปอย่าเกรงอย่าเกรงตาม motion ที่เขาดันเข่าไป เยี่ยมมาต่อมาขออีกสักทีขออีกสักที
หายใจก่อน
พอแล้ว หายใจ
เอามา หนึ่งหายใจเข้า หายใจออก
ฮึบ
อุ้ยเป็นได้เยอะขึ้น
ใช่เห็นไหมเขาเริ่มที่จะเนี่ยแหละ motion นี้จะช่วยได้เยอะนะคะ
แต่ห้ามแกล้งเพื่อนนะ
ห้ามแกล้งห้ามกระชากห้ามกระชาก
ไม่ได้ไม่ได้ห้ามเด็ดค่ะจะต้อง
ดีไหม
เบาเหมือนบอสแล้ว
ถามจริงเป็นไง
ดีมาก
ดีมากใช่
ดีมาก
พี่เจ๊
ดีมากไหมคะ
ดีมากค่ะ
ดีมาก
อ้าวสรุปแกเป็นตุ๊ดเหรอ
ไม่ใช่เขาไม่ได้เป็นตุ๊ดเขาเป็นผู้หญิง
หากำแพงตัวเองอ่ะอย่าพิงอันนี้เดี๋ยวสเก็ตโดตารางตางหายหมดนะ
ไม่แต่นี่เป็นได้
ได้ไหมพิงกำแพงอ่ะทุกคนต้องเป็นกำแพงเรียบๆด้วยเราจะต้องรู้สึกว่าเราเอาความรู้สึกก่อนเราจะไม่ใช่สายตาเราจะใช้ความรู้สึกก็คือเราจะใช้ตั้งแต่กระดูกก้นกบก่อนเลยแนบไปที่กำแพง
ก้นกบคือ
ก้นกบคือหมุดแหลมๆตรงนี้ค่ะ เราคิวตัวเองดีๆนะกระดูกก้นกบนะแล้วไล่ไปทีละข้อเลยกระดูกก้นกบเสร็จเอาเอวแปะเข้าไปให้จินตนาการว่าเรากำลังโดนกาวตาช้างวิเศษอันนึงที่มันกำลังแปะกระดูกสันหลังทีนี้ไล่ไปเรื่อยๆตั้งแต่กระดูกก้นกบหลับตาความรู้สึกไล่ไปตั้งแต่มันไล่ขึ้นมาเอวข้อต่อไปเรื่อยๆเริ่มเป็นสะบักแล้วเป็นสะบัก เดี๋ยวถ่ายไว้ทุกคนจะเริ่มเห็นถ่ายไว้เป็นสะบักเป็นสะบักหลังจากนั้นนะคะคอกระดูกคอ เหมือนมีกาววิเศษอันนึงแล้วถ้าเกิดว่าเมจิไปทุกคนจะไม่มีช่องโหว่เลยนะเมจิเอามือไปแทรกที่ไหนทุกคนไม่มีช่องโหว่เลยนะมีปุ๊บโดนเจี๊ยบหักเงินเดือนโบนัสลดมีช่องโหว่เพียบเลยคนนี้หักตังค์หักตังค์
ไม่มีเลย
กดเข้าไปกาววิเศษกาววิเศษหายใจด้วยเดี๋ยวตาย <laughs> ทุกคนกดเข้าไปกดเข้าไปอย่าให้มีช่องว่างกดเข้าไปอีกค่ะกดเข้าไปอีกกดเข้าไปอีกหลังจากนั้นต่อมานะฮะ
หายใจด้วย
หายใจด้วยคิวอีกทีหนึ่งก็คือกดอยู่กดอยู่เสร็จต่อมาเอาหัวไหล่กดไปที่กำแพงด้วย กดไปแต่ไม่ห่ออย่างนี้นะกดลง กดลงมีกาววิเศษอยู่ทีนี้หลังจากนั้นแปะแล้วนะหายใจทุกคนต้องหายใจอยู่หลังจากนั้นนะยกมือขึ้นมาเหมือนเราจะยอมแพ้ใครสักคน
ยอมเม
ยอมแพ้ ต่อมาก็คือเอาตั้งแต่ฝ่ามือหลังแขนข้อมือแปะกำแพงเข้าไปอีก ให้จินตนาการเลยแปะกำแพงเข้าไปไม่มีช่องว่างเลยแปะเข้าไป แปะตรงนี้ยังไม่แปะหลังจากนั้นนะคะสไลด์มือขึ้นไปโดยที่มีข้อแม้ว่าต้องแปะกำแพงอยู่สไลด์ขึ้นไป สไลด์ขึ้นไปอย่าคุยอย่าคุยอย่าอู้งานแปะกำแพงแปะกำแพงถูกต้องเก่งมากเยี่ยมมากสุดยอดมากตรงนี้แปะไว้อยู่อย่าหลุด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 แล้วไหลลงมาไหลลงมาไหลลงไหลลงไหลลงหลังจากนั้นให้ทุกคนสไลด์ขึ้นลง5ที
หนึ่ง
<laughs> ทุกคนนับพร้อมกันเร็ว
หนึ่ง
อย่ารีบด้วย แล้วก็ลงนับขึ้นถึงเรียกว่า3ช้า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 3อ่ะดีมากค่ะคนนี้ทำได้เยี่ยมมากทำได้ดีมากทีนี้ห่อเป้าขึ้นมาอีกอ่ะพี่ต้องการความ advance กว่านี้
สี่
อ่ะเก่งมากนี่เก่งมาก4แล้วครั้งสุดท้ายค่ะ
ได้เงินเดือนขึ้นนะเร็วๆครั้งที่ห้า
ทีนี้มันสไลด์กันทั้งวันเลย
ห้าแล้วเก่ง
อ่ะตบมือให้กับตัวเองหน่อย อยาก
โอ้ยดูมันดิ
<laughs> เขาทำได้ดีมากคนนี้ทำได้ดีมากเลย
น้องสาวคนนี้ทำได้ดีมาก
น้องสาวทำได้ดีมากอันนี้ดีกว่าความรู้สึกเรารู้สึกอะไรตอบตามธรรมชาติ
รู้สึกร้อนรู้สึกเหมือนว่าเลือดไหลเวียนนะคะ
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็แบบว่าปวดแบบ
รู้สึกเราได้ใช้กำลังกับมันไหม
ใช่ค่ะ
คือเห็นไหมว่าท่าโง่ๆแต่มันจริงๆแล้วมันไม่ง่ายเลยอะ
ใช่เหมือนถ้า
รู้สึกไหม
ดีมาก
มันไม่มีอะไรแต่คือแบบว่ามันแบบ มันได้ใช้กำลังจริง
ใช่ เนี่ยแหละทุกคนรู้สึกแบบนี้ไหมคะเพราะฉะนั้นสิ่งตรงนี้ทุกคนจะรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วการแก้ออฟฟิศซินโดรมคือต้องทำให้ตัวเองผ่อนคลายไม่ใช่หรออันนี้คือสิ่งที่เราเข้าใจมาตลอดว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยเมื่อมีอีกด้านหนึ่งเกร็งอีกด้านมันจะคลายตัวให้เรา แล้วเราสังเกตไหมคะว่าเมื่อกี้ที่เราพยายามจะเอาทุกสิ่งทุกอย่างแปะไปด้าน backward ถามจริงว่าชีวิตเราได้ทำอะไรแบบนี้บ้างไหมเพราะฉะนั้นชีวิตของเรามันอยู่ด้านหน้าทั้งหมดนั่นแปลว่าเมื่อเราทำอะไรด้านหน้าบ่อยๆนั่นน่ะเราจะ strong อยู่ข้างเดียวสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือกลายเป็นว่าด้านหลังมันเกิดความ weak คือจริงๆแล้วร่างกายคือไม่ได้แปลว่าการ strong หรืออ่อนแอมันดีความที่มันเกิดปัญหาคือความไม่สมดุลเพราะ
ไม่เคยใช้ด้วยไม่ได้ใช้
ใช่ปัญหาคือความไม่สมดุลต่างหากร่างกายของเราก็เกิดเหมือนองค์กรใหญ่องค์กรหนึ่งที่บางทีเราต้องบอกเลยว่าต้องให้คลี่อีกด้านหนึ่งที่มันอู้งานมานานเนี่ยกลับมาทำงานบ้างและไอ้ด้านที่มันทำงานน้อยเนี่ยมันจะได้พักบ้างเพราะฉะนั้นหลักการวันนี้เราจะรู้สึกเฮ้ยทำไมพี่เมจิไม่เห็นสอนอะไรแบบผ่อนคลายเหมือนนวดเลย
เฮ้ยแต่ดีมาก
ใช่เพราะฉะนั้นเราจริงๆก็คือการเปลี่ยน
แต่ดีมาก
mindset ของ brain ว่าจริงๆระบบร่างกายของเราคือถ้าเมื่อไหร่เราออกแรงตรงนี้เดี๋ยววันหนึ่งตรงนี้แข็งแรงไอ้ตัวนี้มันจะผ่อนคลายโดยที่เรา
นมจะใหญ่ขึ้นเหรอ
น้องพี่ เจี๊ยบค่ะหนู
อ๋อไม่ใช่เหรอไม่ใช่
ยังเอาตัวไม่รอดเลยค่ะ
อ๋อเหรอไม่ใช่เนาะไม่ใช่มันไม่ใช่มันไม่ใช่เนาะโอเค
หนูยังไม่รอดเลยอ่ะโอเคเดี๋ยวต่อไปเนี่ยอยากจะให้ทุกคนทำอีก part หนึ่งเดี๋ยวเราไปเจอกันใน EP 2 ดีกว่านะเพราะว่า
เย้
part นี้มันยาวเหลือเกินกับพนักงานที่เราต้องซ่อมมันอีกเยอะเลยค่ะ
ใช่ค่ะแล้วที่สำคัญนะคือน้องๆเองเนี่ยถ้าจำท่าไม่ได้ก็เอาวิดีโออันนี้ที่เราทำกันเนี่ยเปิดแล้วก็ทำตามเวลาปวดพี่จะได้ไม่ต้องจ้างหมอนวดนะคะ
<laughs> สรุปคือแผนการไม่เสียตังค์นั่นเองค่ะเดี๋ยวเราเจอกันใน EP ต่อไปค่ะ
เย้